สาธยายธรรม วิญญาณธาตุ 7 ทีมงานผู้สร้างโลกแห่งการรับรู้ โดยพระอาจารย์ยิ้ม ธรรมปฏิโป ตอนที่ 2 ยามเฝ้าประตูทั้งห้า จักขุวิญญาณธาตุถึงกายวิญญาณธาตุ เจริญพร สาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวก่อน เราได้ทำความรู้จักกับภาพรวมของทีมงานผู้สร้างโลกแห่งการรับรู้ไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหน่วยปฏิบัติการด่านหน้า ซึ่งเป็นทีมงานกลุ่มแรกที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนยามเฝ้าประตูเมืองทั้งห้าทิศ ทีมงานกลุ่มนี้มีชื่อเรียกรวมกันว่า ปัญจวิญญาณธาตุ อันหมายถึงธาตุรู้ทางประตูทั้งห้านั่นเอง ปัญจวิญญาณธาตุนี้ประกอบด้วยสมาชิก 5 หน่วยงานหลัก ได้แก่ 1. จักขุวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ทางตา 2. โสตวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ทางหู 3. ฆานวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ทางจมูก 4. ชิวหาวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ทางลิ้น 5. กายวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ทางกาย อาตมาขอให้ท่านทั้งหลาย จดจำหัวใจสำคัญของทีมงานกลุ่มนี้ไว้ให้แม่นยำนะโยม หน้าที่ของพวกเขานั้น ซื่อตรงและเป็นกลางอย่างที่สุด เปรียบดังกระจกเงาใสสะอาด หน้าที่ของมันคือการสะท้อนภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าตามความเป็นจริงเท่านั้น ตัวกระจกเองไม่ได้มีความสามารถที่จะไปตัดสินว่า ภาพนี้สวย หรือภาพนี้ไม่สวยเลยแม้แต่น้อย ฉันใดก็ฉันนั้น จักขุวิญญาณธาตุก็ทำหน้าที่เพียงสักแต่ว่าเห็นรูปที่มากระทบเท่านั้น โสตวิญญาณธาตุก็ทำหน้าที่เพียงสักแต่ว่าได้ยินเสียงที่เดินทางมาถึง ธาตุรู้ทั้งห้านี้ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์เฉพาะหน้าของตนอย่างตรงไปตรงมา ยังไม่มีการปรุงแต่ง ยังไม่มีความชอบหรือความชังเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย องค์ธรรมของธาตุรู้ทั้งห้านี้ ก็คือ ทวิปัญจวิญญาณจิต10ดวง ซึ่งเป็นจิตที่เป็นผลของกรรมเก่า หรือที่เรียกว่าวิบากจิตนั่นเอง โดยแบ่งเป็นฝ่ายดี อันเป็นผลของกุศล และฝ่ายไม่ดี อันเป็นผลของอกุศล อย่างละ5ดวง การที่เราได้เห็นรูปที่ดี ได้ยินเสียงที่ไพเราะ ก็เป็นผลจากกุศลวิบาก ส่วนการที่ต้องเห็นรูปที่ไม่น่าดู ได้ยินเสียงที่น่ารำคาญ ก็เป็นผลจากอกุศลวิบาก แต่ไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลร้ายก็ตาม หน้าที่ของมันในขณะนั้น ก็เพียงเป็นการรับรู้ที่เป็นกลางเท่านั้น ดังนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อใดที่ตาของท่านเห็นรูป หูของท่านได้ยินเสียง ขอให้ท่านมีสติระลึกรู้ตามความเป็นจริงว่า นี่เป็นเพียงการทำงานของยามเฝ้าประตู เป็นเพียงวิบากกรรมเก่าที่มาให้ผล ตัวการรับรู้ในขณะแรกสุดนี้ยังบริสุทธิ์ ยังไม่เป็นบุญหรือบาป การเห็นเช่นนี้ได้ คือปัญญาขั้นต้น ที่จะทำให้ท่านสามารถหยุดยั้งกองทัพกิเลส ที่จะยกขบวนตามเข้ามาในภายหลังได้ ในคราวต่อไป เราจะมาดูกันว่า เมื่อยามเฝ้าประตูได้รายงานสิ่งที่พบเห็นเข้ามาแล้ว ใครคือนายทวารผู้ทำหน้าที่เปิดประตูรับเรื่องต่อเป็นคนแรก ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร